ครับ รอตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวนำขึ้นไปนะครับ ครับทุกท่านครับ เชิญฝั่งนี้นะครับ เออ อยู่ฝั่งนู้น ที่ไข่ดำอยู่ฝั่งนู้น
ไข่ดำ
โอเค เรานัดลูกค้าตรงนี้ โอเคครับ ทุกท่านครับ ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็คืออยากขอสลับรายการนิดหน่อย ก็คือมีบางท่านว่าอยากจะขอนั่งกระเช้า ก็เลยจะขอแถมให้อีกนะครับ บริษัท J Plan ใจดีนะครับ แถมนู่นแถมนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับ ก็คือ 10 โมง 50 นาที ทุกท่านมาครับ มารอตรงนี้นะครับ เรามาเจอกันตรงนี้ 10 โมง 50 นาทีนะครับ เพื่อที่จะนำทุกท่านนะครับ ขึ้นกระเช้านะครับ ดีไหมครับ
ดีค่ะ
โอเคครับ ครบหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนำทุกท่านขึ้นเขาไปนะครับ ค่อยๆเดิน 10 นาทีนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราตามอัธยาศัยนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กินไข่ดำเสร็จแล้วตามอัธยาศัยแล้วมาเจอตรงนี้
อยู่เมืองไทยเราร้อน มานี่จี๊ดจี๊ดเลย
มาแล้วเดี๋ยวกินเข้าไปอาบน้ำ จะไปที่ไหน
ครับ เดินตามมาฝั่งนี้นะครับ
はい、どうぞいらっしゃい。はい、どうぞいらっしゃい。はい、どうぞいらっしゃいませ。おまんじゅうはいかがでしょうか、いらっしゃいませ。はい、どうぞいらっしゃい。はい、どうぞいらっしゃい。はい、どうぞいらっしゃいませ。
ทำอะไรไม่รู้ทำอะไรก่อน
บีม
อยู่ข้างหน้าแล้วอาจารย์นะ
นู่น
เพราะว่าเมฆมันไหลอยู่ตลอดนะครับอาจจะมองเห็นยอด
กินไข่เหรอ กินไข่เนาะ
กินขาวไข่แล้วนะ
เหมือนกินที่ ระนองเหรอไข่ขาว
กินขาวไข่เลย
ถ่ายรูป
อะไร <laughs> อยู่ในกล้องแล้ว
กินไข่
มันแหลงแอบแหลง